ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐที่ช่อง ToomTam on tour มาไลฟ์สด ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคน ที่ว่าได้ติดตามช่อง ToomTam on tour เสมอมา มื้อนี้ก็เป็นค่อยค่ำยามแลงของวันพุธ วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภา ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะท่านผู้ชม <coughs> ผู้ใดมีเวลาก็เข้ามาโอ้ลมกันเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาที่จะไป อ่า ถ่ายทำวิดีโอให้กับ เอฟ ซี ได้ ได้เบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี่มีเวลาก็สิไปซอกถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเบิ่งนำกัน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่มีมี plan เนาะวันเสาร์นี่ว่าสิมี plan สิไปเอ่อไปเบิ่งเรือนว่าซั่นเดะไปเบิ่งเรือนที่ว่ากำลังสร้างอยู่ว่าอ่ามันเป็นจั่งใดบ่ได้ไปโดนหั้นนะ เพราะว่า <coughs> มี plan ซั้นดอกว่ามี plan เนาะมีแผนว่าสิไปอ่าไปเฮ็ดต่อให้มันแล้วไปอันนั้นอิหยังเกาะคือเอาไปก่อก่อฝาให้มันให้มันแล้ว สบายดีเอ่อคนที่เข้ามาติดตามรับชมในตอนนี้เนาะสองคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าช่อง ToomTam on tour ได้ทดลองไลฟ์สดเนาะการไลฟ์สดนี่ก็บ่มีหยังหลายอยู่ที่บ้านนี่แหละบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปไลฟ์สดแบบ real time ให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งความจริงว่าสิไปซอกใส่น้ำมันรถ <laughs> ว่าสิไปซอกใส่น้ำมันรถย้านย้านว่าปั๊มคือสิบ่บ่มีแล้วล่ะ คือสิปิดเบิดแล้วล่ะคันย้อนอ่าโมงปกติก็ยังซอกไปใส่ก็ยังยากละชั่วโมงนี้สิไปซอกใส่น้ำมันคือสิโอ้คือสิยากหลายเนาะได้ยินว่าอ่าน้ำมันก็สิขึ้นอีกแล้วมื้ออื่นนี่น่ะเออมื้อนี้น้ำมันสิขึ้นอีกแล้ว โอ้ยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวลาวเมื่อสุขุทุกคนเด้อโดยโดยเฉพาะก็แม่นผู้ใดที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็หาใส่น้ำมันยากยากเนาะช่วงนี้ก็ได้เออน้ำมันขาดปั๊มอีกอย่างมื้ออื่นนี่น้ำมันก็สิขึ้นอีกโอ้ย <laughs> แฮ่งอ่าสิว่าจั่งใดแฮ่งซ้ำเนาะแฮ่งซ้ำเติมช่วงนี้ก็เกี่ยมสิเฮ็ดเรือนแหน่ว่าซั่นแหน่แฮ่งซอกหาเงินยากเนาะสำหรับการเฮ็ด YouTube นี่ก็มาเว้าประวัติหน่อยหนึ่งเนาะตัวเองก็เฮ็ด YouTube มาก็ได้ประมาณโอ้บ่แม่น <coughs> ผู้ดีสองปีเนาะสองปีในการเฮ็ด YouTube ท่านผู้ชม ขอมื้อนี้สิมาขอเล่าประวัติหน่อยหนึ่งในการเฮ็ด YouTube ช่อง ToomTam on tour นี่มันมันเกิดขึ้นมาได้จังไดเนาะช่อง ToomTam on tour มันไฟบังขอยับนิดนึงเอาเอาเอาทางใดดีดีเพราะว่ามันมันมันเลื่อมไปเออประมาณทางนี้เนาะท่านผู้ชมมาโอ้ลมกันเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าช่อง ToomTam on tour ได้ มาไลฟ์สดท่านผู้ชมมาไลฟ์สดโอ้ลมกัน แบบ real time ปกติมันจะไปซอกทายอยู่บนนั่นซอกทายอยู่บนนี่ให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้นี่ <coughs> ขอมาโอ้ลมแบบสดๆเนาะผู้ใดอยากเข้ามาโอ้มาลมกะเข้ามาโอ้ลมได้ไปอ่ามันเลื่อมไปทางนี้ซะเนาะ <coughs> อ่าผู้ใดอยากเข้ามาลมกะเข้ามาโอ้มาลมได้เด้อท่านผู้ชมสำหรับช่อง ToomTam on tour ก็ขอเล่าประวัติน้อยหนึ่งสำหรับช่อง ToomTam on tour นี่แม่นเกิดขึ้นมาจังไดคือช่วงนั้นเนาะท่านผู้ชมช่วงที่ว่าโควิดกำลังระบาดใหม่ๆถึกช่วงอ่าเดือนเมษาของปีปีสองพันยี่สิบท่านผู้ชมก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังดีอ่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังดีช่วงนั้นเวียกก็บ่ได้ไป นอนอยู่บ้านก็เปิด YouTube เบิ่งนี่แหละเออเบิ่งไปเบิ่งมาล่ะเห็นก็จะว่าโอ้เฮ็ด YouTube มันได้เงินเด้เปิดสร้างรายได้ก็ได้ว่าซั่นเดะไอ้เฮาก็มีความคิดแล้ว โอ้สิเฮ็ดจั่งใดน้อมันจึงสิได้เงินว่าซั่นเดะก็เลย <coughs> ซอกหาเลาะถ่าย เอาโทรศัพท์นี่แหละ โทรศัพท์ตัวเองนี่แหละเลาะถ่ายถ่ายก็ถ่ายเอานำบ้านนี่แหละ <laughs> โทรศัพท์ก็เวลาก็คือฮู้แล้วเนาะเวลาเฮาย่างไปหั้นนะมันจะสั่น มันจะสั่นดึดๆเวลาการถ่ายภาพก็บ่บ่คัก ผู้ชมเวลาเบิ่งมันก็จะบ่ม่วนเนาะท่านผู้ชมก็บ่ม่วน ก็เลยตัดสินใจ โอ้ เอาเงินตัวเองแหละ ไปซื้อกล้องเนาะกล้องเป็นกล้อง GoPro ซื้อกล้องมาเพราะว่าเราก่อนเราสิซื้อเราก็เบิ่งรีวิวคักแน่ได้ว่ามันใช้ดีหรือบ่ใช้ดีเอ่อตัดสินใจซื้อตอนนั้นตอนนั้นประมาณหมื่นปลายหมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าใดหมื่นห้าเนาะหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม แต่ว่าเรตเงินนี่บ่สูงคือจั่งซี้เรตเงินตอนยังสามสามปลายอยู่ตอนนั้นสามเอ่อประมาณสามสองศูนย์บ่ประมาณแต่ยังบ่สูงคือคือซุมื้อนี้เนาะก็ซื้อมา แล้วก็ไปเลาะถ่าย เริ่มเลาะถ่ายอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้ คือแต่กี้หั้นเฮ็ดเวียกอยู่สนามบิน ก็เลยมีโอกาสได้ได้ไปถ่ายพวกประเภทยนต์หยังต่างๆ ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้เข้าไปถ่ายคันไปถ่ายนี่ก็แม่นผู้ที่ถูกจับ <laughs> เนาะก็เลยอาศัยอ่าซอกถ่ายเอาอยู่อยู่นำอ่าแถวๆสถานที่ทั่วๆไปอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ຈົນມາຮອດປັດຈຸບັນທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເປັນເວລາປະມານ สอง ปีแล้วที่ว่าได้ ອ່າ ເຮັດຊ່ອງ YouTube ເນາະ ແລະມື້ນີ້ວ່າງໆແດ່ ເອີ ວ່າງໆ ຢາກໂອ້ລົມກັບ เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ ເອີ ທາງອາເມລິກາ ແຄນາດາບໍ ຫຼືວ່າຢູ່ພາຍໃນ ເອີ ປະເທດລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ຢາກໂອ້ລົມຊັ້ນດອກ ວ່າມີຫຍັງເຮົາກໍສາມາດ ເອີ ໂອ້ລົມນຳກັນໄດ້ເດີ້ ແບບໄລຟ໌ສົດ ມື້ນີ້ເຮັດ YouTube มา สอง ปี หาแต่ลองไลฟ์สด มื้อนี้เป็นครั้งทำอิฐ แล้วก็มาโอ้ลม เอฟ ซี แบบ อ่า สไตล์สบายสบาย ยามแลงคือจั่งซี้เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมีโอกาสประมาณวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็สิไปซอกถ่ายให้กับ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าสิพาไปหม้องใดแน่ว่าซั่นซะ เพราะว่าตัวเองนี่ก็เฮ็ดเวียกประจำ <coughs> มันก็เลย เป็นการยากที่ว่าเราจะมีเวลาไปถ่าย เป็นแบบทุกมื้อทุกมื้อให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่ง แต่ว่าก็สิหาเนาะ หาเวลาพยายาม อ่า ได้ไปถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งอย่างแน่นอนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe คือเก่าเพื่อติดตามเนาะ ก็อย่าลืม อ่า เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่องToomTam on tour ช่วงนี้ก็หาเงินสร้างบ้านเด้ มันก็เลยได้หาหลายช่องทาง ปกติแล้วตัวเองเฮ็ดหลายอาชีพเนาะ อันนี้ก็เว้าพื้นเนาะ เว้าเรื่องการเฮ็ดอาชีพของตัวเองก็ อันหลักๆก็แม่นเฮ็ดอยู่ประจำเนาะ เป็น เป็นเวียกห้องการประมาณนี้ อันที่สองแล้วแม่นขายเครื่องออนไลน์ ก็ใช้ซื้อออนไลน์นี่แหละ เป็นการ อ่า ขายเครื่อง คือผู้ใดกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็สามารถซื้ออุดหนุนช่องToomTam on tour ได้เด้อ <laughs> มันจะเป็นพวกถั่งเช่าเนาะ พวกอาหารเสริมบำรุงร่างกาย แล้วก็มีพวกเครื่องวัดน้ำตาลในเลือด พวก อ่า วัดความดันประมาณนี้ อันนี้เป็นเวียกเสริมขายเครื่องออนไลน์ แล้วก็หลังจากเลิกเวียกมาแล้วก็ไปหาสอน ปกติคือ คือ อันคือแตะกี้เนาะ คือแตะกี้นี่ความจริงตัวเองนี่เป็นเฮ็ดอาชีพเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษภาคค่ำ หลังจากเลิกเวียกมาแล้วก็จะไป ไปสอนเนาะ สอนอยู่ศูนย์ภาษา แต่ว่าช่วงหนึ่งแม่นโควิดระบาดก็เลยบ่ได้ บ่ได้สอน ก็เลยกลับมา เอ่อ อยู่บ้านแล้วก็คิดไปคิดมาเฮ็ดหยังดี ผู้ดีสอนออนไลน์กำลัง กำลังบูม ก็เลยตัดสินใจสอนออนไลน์ประกาศนักเรียนนำ เอ่อ Facebook อย่างต่างๆเนาะ ทั้งเพจต่างๆ เขาก็ยิงเพจแบบ เพื่อจะได้แบบว่าหาลูกค้านะ ก็มีซุมื้อนี้ก็จน จนฮอดซุมื้อนี้สอนมาได้ อ่า ออนไลน์นี่น่ะ ก็สอนมาได้ อ่า โอ้ ก็เริ่มแต่โควิดระบาดเนาะแล้วก็ได้หยุดประมาณนึงแล้วก็มาสอนอีกช่วงประมาณเดือนสิบของปีกายนี่มาบ่ได้หยุดเลยสอน สองสาม ห้องอันนั้นก็เป็นเวียกอ่าเวียกเสริมก็เอิ้นว่าเวียกเสริมอ่าแล้วก็อันที่สี่อันที่สี่ก็แม่นนี่แหละเฮ็ดช่อง YouTube นี่แหละช่อง YouTube ก็แม่นช่องธรรมดาดอกบ่ได้แม่นช่องดังช่องหยังมาแต่ไสเฮาก็อาศัยอ่า เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นได้ให้ความเมตตาในการเบิ่งให้การชมก็คือจังซี่นี่แหละเนาะก็เฮาบ่แม่นช่องดังเด้อืมก็เลยมีคนติดตามบ่บ่หลายแต่ก็เพื่อความมักเนาะเฮาก็ฮักเฮาก็มักในในสิ่งนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าแบบว่าจะบ่มีแฮงเพราะมันก็บ่ได้หนักหนาสาหัสปานใดแล้วก็เป็นการโอ้ลมเป็นการสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับอ่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามเพราะว่าอย่างจะเป็นการเฮ็ดให้ผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่ว่ารับชมเฮาน่ะก็เจ้าฮู้จักเฮาว่าเฮาแม่นไผมาแต่ไสอย่างประมาณนี้แล้วก็เป็นการสายสัมพันธ์เนาะเอ่อเฮ็ดให้ฮู้จักกันอย่างประมาณนี้สามารถอ่าติดต่อพัวพันกันได้มีเวียกมีงานหยังก็โอ้ลมกันได้ประมาณนี้นะเนาะท่านท่านผู้ชมก็สิประมาณนี้เอ่ออันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ว่าอ่าน่ะช่องToomTam on tour ได้มาโอ้มาลมกับพี่น้อง เอฟ ซี เอ่อทุกๆท่านที่ว่าติดตามช่องToomTam on tour แล้วมื้อนี้ก็ลองเบิ่งทดสอบว่าซั่นดอกเออเพราะว่าเฮ็ดอ่าเฟซบ่แม่นเฮ็ด YouTube มาเนี่ยมานี่ก็ได้เกือบสองปีแล้วแต่บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อบ่ฮู้มันสิเป็นจังไดก็ลองทดสอบเบิ่งประมาณนี้เนาะก็ขอขอบใจสำหรับผู้ที่ว่าอ่าเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามช่องToomTam on tour แล้วก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะผู้ใดมีคำถาม <coughs> ก็สามารถถามได้เนาะสามารถถามได้เพราะว่าอย่างเพราะว่าอืมเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวสำหรับผู้ใดเนาะที่ว่ามีลูกหลานที่ว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษคือว่าเพราะว่าข้าพเจ้านี่ก็สอนเป็นเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษมาโดนแล้วเอ่อได้สิบ สิบกว่าปีละประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็ผู้ใดที่ว่าอยากฝากลูกฝากเต้าก็สามารถ <laughs> ติดต่อมาได้เด้อคือเฮือนนี่มันจะใกล้ร้านอาหารหน่อยนึงก็จะมีเสียงดนตรีคือจังซี่แหละท่านผู้ชมทุกทุกมื้อ <laughs> เพราะว่ามันใกล้ร้านอาหารมันใกล้ร้านกินดื่มประมาณนี้แต่ก็บ่บ่ค่อยได้ไปบ่ค่อยได้ไปค่ำมาก็แม่นอยู่แต่บ้านจังซี่แหละท่านผู้ชมนะเอ้าก็ มีประมาณนี้เดี๋ยวมื้อหน้าที่มาโอ้มาลมกันใหม่มีคำถามหยังก็สามารถสอบถามได้เด้อแล้วก็มีหยังก็สามารถโอ้ลมกันได้เนาะท่านผู้ชมเป็นการโอ้ลมแบบเอ่อกินข้าวแลงแล้วก็มาโอ้มาลมกันจังซี่เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์เนาะเฮ็ดให้รู้จักกันเพราะว่าเฮ็ดช่องมากระโดดละหากสิมาไลฟ์สดการไลฟ์สดนี่ก็ดีก็จะได้มีการถามตอบกันแบบแบบสดๆเลยประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเอ้าก็สิได้ขอตัวกันเนาะท่านผู้ชมก็อย่าลืมด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คือเก่าให้กับช่อง ToomTam on tour เดียวประมาณมื้อมื้อฮื้อนี่แหละจะมีคลิปเอามาใหม่เนาะปล่อยให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเบิ่งว่าสิไปสถานที่แห่งใดอ่าช่วงนี้ก็โอ้รถไฟลาวจีนเนาะกำลังบูมเพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นเปิดประเทศเลยเด้คนไทยก็เจ้าก็มาหลายได้คนไทยก็ได้โดยเฉพาะแม่นช่อง ToomTam on tour ข้าพเจ้าเองก็บ่ทันได้มีเวลาไปรีวิวเกี่ยวกับการนำใช้รถไฟลาวจีนจักเทื่อเพราะว่าที่ผ่านมานี่น่ะหลายช่องก็เจ้าไปรีวิว แต่ว่าช่องเฮาบ่ทันได้มีเวลาไปเออก็หาเวลาไปอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเอาง่ายๆตัวเองเนี่ยก็ยังมีลูกน้อยหั้นนะสิไปไกลอยู่ไสมันก็บ่ได้มันก็ยากยากหน่อยนึงมันบ่คือคือแตะกี้ให้มันคือแตะกี้นี่โอ้ยซ้ำสิไปคือข้าพเจ้านี่อยากไปตัวอย่างอยากไปเอ่อต่างประเทศนี่ไปผู้เดียวสบายช่วงก่อนโควิดนะได้ไปบักหลายแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ด YouTube บ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube ช่วงนั้นหั่นน่ะแต่ว่าบัดนี้นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีแน่นอนมีได้ไปแน่นอนเอ่อไปลิ้นต่างประเทศอย่างประมาณนี้แต่ว่าก็ขอเคลียร์งานซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าอ่าส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาไลฟ์สดใหม่ขอใจเอ่อขอขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่โอเคบ๊ายบาย